สวัสดีทุกคน จะว่าเอาไปถ่าย
นี่
ถ่ายจะว่าด้วย วันนี้เราจะ
เลี้ยวขวา
ลำไรคาเฟ่
แป๊บนึงดูแบบก่อน ถึงแล้วทุกคน
ถ้าหมาไม่เห่าเขาก็โอเค
ถึงแล้วจะว่า bye bye เร็ว คลิปนี้มีคนดูทั้งหมด ขั้นต่ำหมื่นคน หมื่นคนรอดู หมื่นวิวขึ้นนะ ไปกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ร้านไลคาเฟ่แล้วทุกคนคนเยอะมากเขาบอกว่าแค่เครื่องดื่มสองอย่างนะ รอกี่นาที
สามสิบนาที
สงสัยครัวอยู่เซนลาด แต่ตอนนี้เราอยู่นนท์นะ ครัวอยู่เซนลาดงงมาก ไปกันเราต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้เรารอกาแฟอีกแล้วผ่านมาหนึ่งชั่วโมง เราก็ยังไม่ได้กาแฟรอเล่นนะครึ่งชั่วโมงพอ เอ้าไปแล้วเร็วเร็ว ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอาไม่เอาให้จะว่าไปคนเดียวเดี๋ยวจะลอยบนโต๊ะนะ ทุกคนดูบรรยากาศดีมากดู คนก็เยอะนะ แต่ว่าไม่ได้พลุกพล่านขนาดนั้น แล้วก็มีที่จอดรถด้วยคือแบบดีมากที่สุดในโลก เดี๋ยวเราจะไปเกาะเกร็ดกันต่อ มีใครอยากดูบ้าง ยกมือยกมือยกมือกดหนึ่งมากดหนึ่งมาถ้าอยากดู ถ้าอยากดูคนไปเกาะเกร็ดนะ เดี๋ยวจะ
ได้เวลาถ่ายรูปแล้วค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าอยากถ้าอยากดูคนไปเกาะเกร็ดกดหนึ่งมานะคะ กดหนึ่งมา เดี๋ยวจะถ่ายคลิปเกาะเกร็ดให้ทุกคนดูนะคะ กดหนึ่งมาค่ะ ทุกคนกดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ที่ล่างคอมเมนต์นะคะ กดหนึ่งมาเลย นี่นะคะ เรามีกาแฟได้มาแล้วนี่เลยเป็นอันนี้นะคะ นี่เลยเห็นปะคือเขามองไม่เห็น นี
อ่ะเอาเอามือบัง
่ นี่ค่ะทุกคน นี่นี่นี่น่าอีทมากราคาไม่แพงด้วย ไปกันต่อ อร่อยไหมคะ ดีมาก
สี่ชิ้นค่ะ
เราได้ลูกชิ้นมาแล้วค่ะ ป้าเขาให้เราจ่ายคนละยี่สิบห้าด้วยนะเขาให้เราจ่ายคนละครึ่ง เพราะว่าเราร่วมโครงการคนละครึ่ง
สองไม้ยี่สิบห้าแน่นอน
ใช่ค่ะ เพราะว่าสี่ไม้ร้อยนะคะ สี่ไม้ร้อย
สี่ไม้ห้า
สี่ไม้ร้อยค่ะ สี่ไม้ร้อย ไปค่ะทุกคน เราจะไปไหนกันต่อ ไปเกาะเกร็ดนะคะ ใครอยากดูกดหนึ่งมานะ ใครอยากดูกดหนึ่งมานะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู
ใครอยากรู้ที่อื่นกดอื่น
ใครอยากดูที่อื่น ไปดูช่องอื่นนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เราถึงวัดเกาะเกร็ดแล้ว เอ้ยวัดสนามเหนือ เพราะเราไปเกาะเกร็ดเราก็ต้องจอดรถที่วัดสนามเหนือนะทุกคน แต่ว่าตอนแรก
ตอนแรกที่จอดรถเต็ม
ตอนแรกที่จอดรถเต็มเราก็ต้องไปจอดอีกที่หนึ่งค่าจอดสี่สิบก็เลิศอยู่
แต่พอเราจอดเสร็จที่จอดรถไม่เต็ม
อุ้ยดูน้องเล่นดิ หนึ่งสองสาม บูมแมลงบูมแมลง จ้าขยับดีบูมแมลง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่เกาะเกร็ดเรา เช่าจักรยานสี่สิบบาทถูกมาก ไม่จำกัดชั่วโมงจะว่าหันหน้ามาดี นี่ค่ะ
หัวข้อตัวจริงถ่ายมือเดียว
นี่ค่ะ <laughs> เก่งไหมล่ะคะ
ขับรถก็มือเดียว
จะว่าถือดิ อย่าทำตกนะ กล้องแตกนะ
โอ้ย
ซื้อให้ใหม่
ไม่กล้าไม่มีตังค์ชดใช้ค่ะ
ซื้อให้ใหม่เลยนะ
ไม่มีตังค์ชดใช้
จับสองมือ
เขาจะรู้จักจักรยานหรือเปล่า <laughs> แล้วจับสอง
ระวังนะจับดีๆนะ สวัสดีค่ะทุกคน จับดีๆจับดีๆ
กล้องเห็นทุกรูขุมขนแถมเทาด้วย
เอ้าบูลลี่กล้องเขาเหรอ
กล้องหน้า
อันนี้เรื่องจริงสวัสดีค่ะฮัลโหล hi my friend สวัสดีค่ะทุกคน พี่ก็เหนื่อย ดูคนที่สบายที่สุด
แต่ก็เมื่อยนะ
แต่ดูรันดูรัน ดูรัน
รันเก่งสุดแล้ว
ขอบคุณนะ
บ้านพักคนชรา
เหนื่อยมากค่ะทุกคนเราปั่นจักรยานไปกี่นาทีแล้ว จะชั่วโมงอยู่แล้วมั้ง
นานอ่ะ
นานอ่ะใช่ไหมจ๊ะว่า
ใช่นานมาก
เราปั่นรอบเกาะเกร็ดเลยไปแบบ นี่ตรงนี้เรามากิน อีสก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ นี่ค่ะเราจะกินน้ำโค้ก อืม
โอ้ยหยด
อร่อยมากพี่ แต่ว่าสั่งข้าวยัง นี่ค่ะนี่จะว่าเรามากินข้าวเรามาอีสก๋วยเตี๋ยวกันทุกคน
ค่ะ
ดูหน้าดูหน้าเขาเป็นไงดูหน้าแต่ว่ายิ้มให้กล้องเลยแต่ว่ายิ้ม ยิ้มยิ้ม
นั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
ใช่ไหนจะว่า กำลังจะกลับกันแล้วนะคะทุกคน คือดูหน้าสิคะดูมือค่ะแดงมากไหมเพราะว่าไปปั่นจักรยานมานะคะต้องขออภัยความหน้าแย่ด้วยนะคะพอดีว่า ขออภัยคนดูหมื่นคนนะคะพอดีว่าหน้าแย่จริงๆนะคะก็ ดูคนข้างหน้ามองมองไม่พักเลยงงมาก มึง คือต้องขออภัยจริงนะคะพอดีแบบ ไปปั่นจักรยานมานะคะกล้องกล้องหน้าเครื่องนี้นะคะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ
มาโศก
เห็นทุกรูขุมขนนะคะเห็นยัน เซลล์ข้างในเลยนะคะมันไม่คิดจะพักเลยนะคะเพราะฉะนั้น ไปกันต่อ เราจะไปคาเฟ่ดอกไม้ประตูแจกันอุ้ยมันมีหมาด้วยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ดอกไม้ประตูแจกันอะไรสักอย่าง หันมาเร็วแต่ว่า สวยที่สุดงง เออ กุญแจรถอยู่ในกระเป๋าหนูใช่ไหม เราอยู่ดอกไม้ประตูใจกันแล้วสวยมากคนเยอะมากเลยว่า สวยสุดดู